ข้อมูลที่อาจทำให้คุณตกใจ การบริโภคถั่วเหลืองอาจไม่เพียงแค่ไม่เสี่ยง แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านม แต่ทำไมข่าวนี้กลับก่อกวนใจประชาชน ในสังคมออนไลน์และในหมู่ประชาชนมีความเชื่อที่กระจ่างว่าการบริโภคถั่วเหลืองอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านม หรือกระตุ้นให้โรคกลับมาในผู้ที่เคยรักษาหายแล้ว ซึ่งทำให้เกิดความกังวลในหลายๆคน แต่ทำไมข่าวนี้กลับก่อกวนใจประชาชน ข้อมูลที่ถูกต้องคืออย่างไร เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 หมอเจต หรือนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์จากโรงพยาบาลมหาราชสีรามได้ออกมาแถลงว่าข้อมูลทางการแพทย์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมายืนยันว่าการบริโภคถั่วเหลืองจากอาหารธรรมชาติไม่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านม แต่อาจช่วยลดความเสี่ยงนั้นลง แต่ทำไมข่าวนี้กลับก่อกวนใจประชาชน การเข้าใจผิดมาจากสารไอโซฟลาโวนซึ่งมีในถั่วเหลืองและมีโครงสร้างคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนการทดลองในหนูพบว่ามันกระตุ้นเนื้ออกแต่ในคนจริงกลับไม่ใช่เช่นนั้น และความจริงคืออย่างไร การศึกษาใหญ่ๆ อย่างช่างไห่ Breast Cancer Survivor Study พบว่าผู้ที่บริโภคถั่วเหลืองสม่ำเสมอมีอัตราการรอดชีวิตสูงกว่าและลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านม แนะนำ หลีกเลี่ยงผงโปรตีนถั่วเหลืองหรือไอโซฟลาโวนแบบแคปซูลเพราะโดสสูงและข้อมูลไม่ชัดเจน แต่แนะนำบริโภคถั่วเหลืองในรูปแบบอาหารธรรมชาติ เช่นน้ำเต้าหู้ไม่หวานหรือเต้าหู้ ข้อคิดเห็นของคุณอย่างไร ความเชื่อที่กระจ่างกลับกันนี้สร้างความสับสนให้กับหลายคนข้อมูลที่ถูกต้องจึงสำคัญอย่างมาก และการศึกษาเพิ่มเติมอาจช่วยเพิ่มความเข้าใจในเรื่องนี้มีความเห็นอย่างไร ชวนเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นได้เลย